สวัสดีครับ MC06 ปุณนิ ปุณวิทย์มูลผลครับ นิสิตชั้นปีที่ 1 รอบที่ 2 จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็ดมันคือสัตว์ที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่าง จะเดินก็ไม่เก่ง จะว่ายน้ำก็ไม่ค่อยได้ หรือจะบินก็ไม่ค่อยสูง แต่จริงๆมันก็มีข้อดีของมันนั่นก็คือเป็ดเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์เลย มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อคิดสำหรับตัวปุณ ว่าแบบการที่เราเป็นเป็ดมันไม่ใช่สิ่งที่มันจะด้อยค่าตัวเรา แต่มันคือสิ่งที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองให้ได้กับทุกสถานการณ์ อย่างเช่น ปีที่แล้ว ในตัวตนของเต้ย มันคือเป็ดในเวอร์ชันของเต้ย แต่ในปีนี้มันคือเป็ดในเวอร์ชันของปุณ เป็ดที่ได้พัฒนาจากตัวตนของเต้ยเมื่อปีที่แล้ว และในการเป็นเป็ดเนี่ยมันได้สอนสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของปุณเลย นั่นก็คือคำที่เขาจะพูดว่า Whenever I fall in life, I always make sure that I come back stronger. ก็เมื่อใดที่เรารู้สึกล้มเหลวรู้สึกผิดพลาด แต่เราจะมั่นใจมากกว่าเดิม ว่าเราจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมครับ ในการเป็น MC of SWU มันไม่ใช่แค่ตำแหน่งอย่างเดียว แต่มันคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตปุณตั้งแต่ลงครั้งที่แล้วแล้วนั่นก็คือการเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกคน ปีที่แล้วปุณได้บอกว่าปุณอยากเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเพื่อนๆทุกคน อยากให้เป็นตัวอย่างที่จะเป็นให้ทุกคนทำตาม และมองเห็นปุณเป็นภาพนั้น และในปีนี้ปุณก็ทำสำเร็จไปแล้ว นั่นก็คือทำให้เพื่อนอยากที่จะลงทำให้เพื่อนอยากที่จะเชียร์และ support MC of SWU ปีนี้ก็เลยกลับมาเพื่อที่จะเป็น MC of SWU จริงๆ แบบที่ตัวเองอยากทำและตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกครับ